คลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการจัดการห้องเรียนนะครับใน part ที่ 2 ก็คือในเรื่องของ ห้องเรียนนะครับ หลังจากที่เราจัดการอาคารเรียนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะต้องมาจัดการห้องเรียนทั้งหมดนะครับที่เรามีนะครับ เช่นเคยครับ เราไปที่คำว่าการจัดการห้องเรียนนะครับ แล้วก็ห้องเรียนทั้งหมดนะครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเกิดเมนูนะครับ หรือว่า เป็นรายการต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ เช่นเคยครับ มันก็จะมีการค้นหาข้อมูลนะครับ ในกรณีที่เรามีห้องเยอะๆนะครับ หรือประเภทอาคารต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับเราเลือกสามารถที่จะค้นหาตามสถานะที่เปิดใช้งานและปิดใช้งานได้นะครับ เช่นเคยนะครับ ตรงนี้เป็นการแสดงรายการนะครับจำนวนรายการต่างๆที่มีนะ ตอนนี้ยังไม่มี ครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มห้องเรียนนะครับ ให้เราได้บริหารจัดการครับ แถบด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลต่างๆของแต่ละ field นะครับที่มันมีขึ้นมานะครับโอเคนะครับ ยังไม่มีก็เริ่มได้เลยครับ เพิ่มห้องเรียนนะครับ ตรงนี้นะ เมื่อเพิ่มห้องเรียนนะครับ ให้เรากรอกชื่อห้องเรียนนะครับ ชื่อห้องเรียนนั้นเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ เช่นผมมีห้องคอมพิวเตอร์นะครับนะท่านมีกี่ห้องท่านก็กรอกไปเลยครับนะครับ ห้องคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยอยู่อาคารที่1นะครับ ตรงนี้ท่านจะต้องไปกรอกข้อมูลอาคารก่อนนะครับ มันถึงจะมีตรงนี้ให้เลือกนะครับ เลือกชั้นเรียนครับ อาจจะเป็นชั้น1นะครับมันอยู่ชั้น1นะครับนี่ครับ อยู่ชั้น1นะครับ เตรียมตามที่เราเก็บข้อมูลมานะครับ บันทึกเพิ่มห้องเรียนครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับเราก็มาดูรายละเอียดว่าถูกต้องไหมนะครับ ถูกต้องแล้วก็เราสามารถที่จะเปิดใช้ ตอนนี้สถานะเปิดใช้งานนะครับ อันนี้เป็นลบห้องเรียนนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่เอาก็ยกเลิกนะครับ สถานะถ้าเปิดห้องเรียนเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าปิดใช้งานนะครับ ถือว่าเปิดใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็บันทึกครับ เสร็จเรียบร้อยครับ 1 ห้องเรียนนะครับ ต่อไปครับห้องเรียนที่ 114 นะครับ ผมก็ใส่เลยครับ 114 นะครับ อุ้ย4นะครับ อาคาร1นะครับ เลือกชั้น1นะครับ บันทึกนะครับ อันนี้ก็ถูกต้องแล้วก็เพิ่มเลยครับ เพื่อความรวดเร็วนะ เอาละครับชั้น 1 ผมมีแค่นี้นะครับ ที่เป็นห้องเรียนต่อไปชั้น 2 ครับ มีทั้งหมด 7 ห้องนะครับ ก็เพิ่มได้เลยครับ เช่นเคยนะครับ121นะครับ121นะครับ เลือกอาคาร เลือกชั้น 2นะครับ บันทึกนะครับ ไปเลยครับ 122 นะครับทำแบบนี้ฮะจนครบนะครับ ทุกห้องของเรานะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ก็เอาเป็นว่า ท่านมีกี่ห้องมีกี่อาคารนะครับ ท่านก็เพิ่มตรงนี้นะครับ ไปให้ครบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อห้องเรียนเห็นไหมฮะเราสามารถที่จะเลือกนะฮะตามเขาเรียกอะไรอะตามลำดับเรียงลำดับชื่อนะครับ ก็ได้นะครับอันนี้เป็นอาคารนะครับ เป็นชั้นนะครับ เราสามารถเรียงลำดับได้ครับ นะฮะนี่ฮะให้มันเรียงกันนะครับ ได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นอาคารเรียนนะครับ ประเภทอาคารนะครับ สถานะคือเปิดใช้งานนะครับ อันนี้เป็นวันที่สร้างนะครับ สร้างโดยใครนะครับ วันที่แก้ไข นะครับโอเคนะครับ เช่นเคยครับ ถ้าท่านอยากจะแก้ไขท่านก็แค่กดปุ่มเครื่องหมายแก้ไขที่เป็นดินสอตรงนี้นะครับ ก็จะมีห้องมีอาคารให้เลือกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ท่านก็บันทึกครับ ถ้าท่านอยากจะลบห้องเรียนก็เช่นเคยนะครับ ท่านก็กดปุ่ม ลบตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็คือคลิป ตอนเรื่องของการสร้างห้องเรียนทั้งหมดครับ